จีซู Blackpink ค่ะ เธอมาใน Channel Plus นะคะ เพื่อที่จะพูดคุยกับ Blink นะคะแหมทั้งที่เวลาเธอก็ไม่ค่อยจะมีนะ แต่เธอก็มักจะปลีกเวลานะคะ มาพูดคุยกับ Blink ใน Channel Plus นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยข้อความก็คือจะเป็นห่วง Blink อยากจะให้ Blink กินข้าว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็จะได้มาเจอกันในเดือนตุลาคมนะคะ โดยเธอเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเธอมีการมาโพสต์ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่เธอนะคะ มีการแต้มเม็ดไฝนะที่แก้มด้วยนะคะ ก็บอกว่าอันนี้เอามาฝากนะคะ แล้วก็มีการถามถึงว่าเดือนกันยายนเนี่ยผ่านมาแล้ว 8 วันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อยากจะเจอกับพวกคุณบ่อยๆนะ แล้วก็เหลือเวลาอีกนิดเดียวนะก็จะได้ถึงเดือนตุลาคมแล้วนะคะ ก็จะได้เจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเจอกับ Blink เร็วๆนะ แล้วก็วันนี้ค่ะ หมายถึงที่เกาหลีนะ อากาศดีมากๆ หวังว่าทุกคนนะจะทำให้ดีที่สุด รอคอยที่จะเจอกับพวกคุณเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าช่วงนี้ทำงานอย่างหนัก แล้วก็อยากจะเจอ Blink จริงๆเลยนะ แล้วก็มี Blink ค่ะก็เข้าไปถามว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มีร้องไห้ไหมเศร้าไหมอะไรอย่างเงี้ยจีซูก็บอกว่าไม่เลยนะไม่ได้เศร้า แล้วก็ Blink ก็อย่าเสียใจนะที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะว่าบางคนก็ถามว่าคิดถึงนะอยากจะให้ Blackpink เนี่ยขึ้น stage อะไรอย่างเงี้ยนะคะจีซูก็บอกว่าก็คิดถึง Blink เหมือนกันอยากจะเจอนะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์มันก็เลยทำให้ได้เจอกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคนค่ะถามว่า ดันกอมเป็นยังไงบ้าง จีซูก็บอกว่าตอนนี้เหรอดันกอมก็ยังคงน่ารักเหมือนกันนะ แล้วก็เขาก็บอกว่าอยากจะให้จีซูเนี่ยไปถ่ายรูปกับดันกอมนะ อยากจะเห็นสีหน้าของดันกอมแบบสีหน้าเศร้าๆของดันกอมอะไรเงี้ยชอบทำหน้าเศร้าๆใช่ไหมจีซูก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะไปลองถ่ายเซลฟี่กับดันกอมดูนะ แล้วจีซูก็บอกว่านะคะ วันนี้ก็คงจะต้องไปก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะคะ ในวันนี้ก็อย่าลืมค่ะกินข้าวด้วยนะ อย่าลืมสวมหน้ากากนะคะ ก็อย่าเพิ่งป่วยนะคะ แล้วจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ค่ะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะกลับมาเจอกันใหม่นะ แล้วก็มีคนนึงค่ะเขาก็ถามพี่ซูบอกว่าจีซูช่วยแบ่งไก่เสียบไม้ให้ฉันสักครึ่งหนึ่งได้ไหม ซึ่งจีซูก็ตอบว่า no ไม่ไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเธอก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าแต่ฉันให้คุณได้นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นข้อความนะที่มันเป็นแบบแชทนะคุยกันไปคุยกันมาค่ะบลิงก็จะถามจีซูก็จะตอบนะ แต่โดยรวมก็คือเธอนะห่วงบลิงนะ อยากจะให้บลิงดูแลสุขภาพตัวเองให้พร้อมนะคะให้มีความสุขแล้วก็เดี๋ยวมารอเจอกันนะ เพราะว่า 2 ตุลาคมค่ะก็จะมีอัลบั้มเนาะเต็มออกมาแล้วนะคะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบแล้วกันค่ะ เธอมาใน Channel Plus นะคะ มาพูดคุยกับบลิงค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า